สรรเสริญพระเจ้าทำไมคริสเตียนชอบร้องเพลงครับ ชอบสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่ามันเป็นความสุขมันเป็นความยินดี เห็นไหมครับเป็นความสุขเป็นความยินดีที่เราได้นมัสการพระเจ้าร่วมกันวันนี้ผมมีคำเทศนาพิเศษที่อยากจะมาได้มีโอกาสแบ่งปันกับพี่น้องสั้นๆนะครับผมในโอกาสพิเศษอีสเตอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ในพระธรรม หนึ่งเปโตรนะครับบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงห้า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยพระเมตตาล้นเหลือ ของพระองค์ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่เข้าในความหวังที่ยั่งยืนโดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์และเข้าในมรดกซึ่งไม่เสื่อมสลายและไร้มลทินและไม่ร่วงโรยซึ่งได้เก็บไว้รักษาไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่านผู้ได้รับการคุ้มครองโดยฤทธิเดชของพระเจ้าทางความเชื่อให้เข้าในความรอดซึ่งพร้อมจะปรากฏในวาระสุดท้าย ในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า หรือเมื่อราวๆห้าปีที่แล้วเนี่ยทุกท่านในที่นี้ต่างเกิดแล้วและจำความได้ผมมั่นใจเพราะฉะนั้นท่านทุกคนคงจำได้ว่าในช่วงเวลานั้นได้เกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ครับ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เริ่มต้นที่ประเทศจีนที่เมืองอู่ฮั่น ในทีแรกเราเลยเรียกชื่อว่าไวรัสอู่ฮั่นใช่ไหมครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีการระบาดอย่างมากมายข้อมูลจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ระบุว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ แพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วกว่าเกือบสองร้อยประเทศทั่วทุกทวีปทั่วทุกประเทศและทุกดินแดนทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อใน ปีเดียวเนี่ยกว่าล้านคนและตายไปกว่าเกือบแสนคน การแพร่ระบาดนั้นทำให้โลกอยู่ในภาวะที่ไม่แน่นอน ข่าวสารอันล้นหลามเกี่ยวกับโรคระบาดทำให้หลายคนจิตตกอย่างต่อเนื่องและหลายคนจิตตกอย่างต่อเนื่องตกค้างมาจนกระทั่งทุกวันนี้หลายคนหมดความหวัง หลายคนเกิดความกลัวจึงตัดสินใจอย่างสั้นๆเกี่ยวกับชีวิตของตนเองเกี่ยวกับครอบครัวของตนเองไม่แตกต่างจากสถานการณ์ที่เปโตรนั้นได้เขียนจดหมาย ในพระธรรมหนึ่งเปโตรไปถึงคริสเตียนในเวลานั้นที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากจากการข่มเหงของจักรพรรดิผู้หนึ่งที่ได้ชื่อว่าเนโรจอมโหด เมื่อสิบหรือยี่สิบปีก่อนมีโปรแกรมแผ่นดิสก์ที่เรียกว่า Nero Burning ROM พี่น้องเคยรู้จักแล้วสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปของโคลอสเซียมที่ถูกไฟเผาก็มาจากเนโรจอมโหดนี่แหละเลยได้ชื่อเป็นโปรแกรมเนโรที่เผาแผ่นดิสก์ซะอย่างนั้นพี่น้องที่รักยิ่งในช่วงเวลานั้นคริสเตียนในยุคแรกนั้นต้องเผชิญกับความยากลำบากจากการข่มเหง คนที่เชื่อพระเจ้านั้น ยากลำบากจริงๆหลายคนนั้นถูกเอาไปทำเป็นเทียนไข เป็นไส้ของเทียนไขเป็นคบเพลิงที่ให้ความสว่างกับกรุงโรมในเวลายามค่ำคืนหลายคนนั้นถูกต้อนมาที่โคลอสเซียมหรือสนามกีฬาแบบนี้เพื่อให้สิงโตหิวให้เสือหิวและสัตว์ร้ายต่างๆพี่น้องนอกจากสิงโตข้างบนเห็นเสือดาวข้างล่างที่กำลังโผล่ขึ้นมาไหมครับ หลายคนจะต้องตายแบบนั้นคริสเตียนจำนวนมากถูกจับไปทรมานบางคนถูกจับเผาทั้งเป็นบางคนก็ถูกขังเพื่อให้ต่อสู้กับสัตว์ป่าเหล่านี้หลายคนเผชิญกับความทุกข์ยากในหลายสถานการณ์จนได้กระจายไปทั่วแว่นแคว้นในเวลานั้น อัครทูตเปโตรได้พยายามอธิบายให้ผู้อ่านนั้นได้เข้าใจว่าแท้จริงแล้วการทดสอบแท้จริงแล้วการทดลองต่างๆที่พวกเขาในยุคนั้นต้องเผชิญนั่นรวมถึงที่เราในยุคนี้ต้องเผชิญนั้นคือจะช่วยหล่อหลอมให้เรานั้นแข็งแกร่งมากขึ้นเอเมนไหมครับให้เรานั้นบริสุทธิ์มากขึ้นเหมือนทองที่ยิ่งถูกถลุงมากเท่าไหร่มากเท่าไหร่อะไรมากเท่าไหร่ก็ยิ่งบริสุทธิ์เป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และเข้าใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มากที่สุดแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงไรแต่พระเจ้านั้นเป็นธงชัยในชีวิตของเราเหมือนอย่างคำพยานที่เราได้ฟังมากมายเมื่อตะกี้นี้เอเมนนะครับพี่น้องพระเจ้าเป็นธงชัยในชีวิตของท่าน ท่านไปบอกกันข้างๆพระเจ้าเป็นชัยชนะ เหนือโรคร้าย เหนือความยากลำบาก เหนือสถานการณ์ที่เลวร้ายทั้งสิ้นทุกสิ่งในชีวิตของเราเอเมน เพราะว่าพระเจ้าทรงฟื้นขึ้นมาแล้ววันนี้ผมอยากให้หัวข้อคำบรรยายว่า ฟื้นขึ้นสู่ชัยชนะ ฮาเลลูยาพี่น้องพูดพร้อมกันฟื้น ขึ้นสู่ ชัยชนะ ร่วมกับพระเจ้าของเราเอเมน ทำไมการฟื้นพระชนของพระเยซู จึงทำให้คริสเตียนนั้นมีชัยชนะ การฟื้นพระชนของพระองค์นั้นทำให้เราได้รับอะไรบ้างพี่น้องครับเราจะมาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าได้ตรัสกับเราในวันนี้สามประการประการที่หนึ่ง เมื่อพระเยซูฟื้นนั้นทำให้เรามีความหวังพี่น้องพูดพร้อมกันความหวัง Hope Hope ไม่ใช่ห้องนะบางคนฟัง อาจารย์ต้นพูดอะไรห้องวะ Hope <laughs> ฮาเลลูยา ในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสามได้กล่าวว่าสาธุการ แด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราโดยพระเมตตาล้นเหลือของพระองค์ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่เข้าในอะไรครับ ความหวังที่ยั่งยืน โดยอะไรครับโดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ฮาเลลูยา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่งเราทุกคนในวันนี้ ไม่สิ้นไร้ไม้ตอกเอเมน ไม่หมดสิ้นซึ่งความหวังแม้สถานการณ์ตรงหน้าจะทำให้เราหมดกำลังเพียงใดโอ้ยค้าขายบ่ค่อยดีลูกค้าบ่ค่อยมาเศรษฐกิจก็แย่สถานการณ์ก็ยากลำบากโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บเขาเข้ามากล้ำกลาย แต่ในพระเจ้าเรามีความหวังอยู่เสมอเพราะความหวังของพระองค์ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ความหวังของเราจึงไม่ได้ขึ้นกับสถานการณ์ในโลกนี้เอเมนนะครับพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าเปโตรได้ให้เหตุผลของการสรรเสริญไว้ว่าเพราะโดยพระเมตตาที่ล้นเหลือของพระองค์ เอเมน พี่น้องครับ เมื่อกี้เนี่ยเราได้ฟังคำพยานว่า คุณแม่คนหนึ่งก็รักลูกมากเพียงใด แทบจะร้องไห้เจ็บป่วยตายแทนได้ก็ทำ คุณยายคนหนึ่งได้รักหลานมากเพียงใด ก็มีความรู้สึกคาดหวังถึงผลลัพธ์ที่ดีที่จะเกิดขึ้นไม่ต่างกันแต่พระเจ้านั้นรักเรา มากยิ่งกว่าทุกสิ่งเอเมนนะครับเพราะว่าพระองค์ได้ทรงแสดงหลักฐานชัดเจนว่าพระองค์ทรงรักเรามากเพียงใดคือทรงวายชนบนกางเขนเพื่อเราทั้งหลาย ถ้าใครได้มีโอกาสได้ไป ร่วม mini church บ้านลาดประดิษฐ์เมื่อวานนี้ผมจะได้เทศนาแล้วบอกว่าพี่น้องรู้ไหมว่าพระเยซูเนี่ยมีฤทธิ์อำนาจจะลงมาจากกางเขนเมื่อไหร่ก็ได้แต่พระองค์ทรงถูกตรึง ยาวนานถึงหกชั่วโมง ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามของวันศุกร์ประเสริฐจนสิ้นพระชนม์ ถูกตรึงอย่างทรมานใครเดินแล้วก็ศอกชนกำแพงชนโต๊ะเรารู้สึกไฟช็อตเคยมีไหมครับประสบการณ์แบบนี้แค่วินาทีเดียวเราก็จะตายแล้วบางคนชาไปถึงไหล่บางคนชาไปเป็นวันพี่น้องที่รักยิ่งรู้ไหมว่าพระเยซูมีประสบการณ์แบบนั้นตลอดหกชั่วโมงที่อยู่บนกางเขนแบบนั้นเลย แต่พระองค์บอกว่า ขอพระเจ้าทรงอภัยให้กับเขาเถิดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร พี่น้องครับในเวลาที่ท่านเป็นคนบาปในเวลาที่ท่านหลงลืมพระเจ้าแต่พระเยซูอธิษฐานกับพระบิดาว่าพระบิดาเจ้าข้าขอทรงอภัยให้กับพวกเราเถิด เพราะเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แต่วันนี้เรารู้แล้วหรือยังครับเรารู้แล้วจากสภาพที่สิ้นหวังเราจึงกลับมามีความหวังเพราะพระเจ้าทรงพระเมตตาล้นเหลือ เอเมนไหมครับสรรเสริญพระเจ้า เราจึงได้บังเกิดใหม่ ไม่ใช่เรามุดไปในมดลูกของคุณแม่ไม่ใช่โดมี่ไปมุดในท้องพี่ไก่แล้วคลอดมาใหม่บังเกิดใหม่อีกรอบไม่ใช่แบบนั้นแต่คือการบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณเป็นประตูสู่ความหวังอันยั่งยืนซึ่งแม้เปโตรเขียนจดหมายฉบับนี้จะเป็นช่วงเวลาของการทนทุกข์ของคริสเตียนก็ตามแต่แนวคิดหลักอย่างหนึ่งในจดหมายคือคำว่า ความหวัง พี่น้องที่รักยิ่งในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบสามได้กล่าวว่าจงเตรียมตัวเตรียมใจของท่านให้ดีจงตั้งความหวังทั้งหมดไปที่พระคุณซึ่งจะประทานแก่พวกท่านในเวลาที่พระเยซูคริสต์มาปรากฏและอีกตอนหนึ่งในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดได้กล่าวว่าโดยทางพระองค์พวกท่านจึง วางใจในพระเจ้าผู้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อให้ความเชื่อและความหวังของเรา อยู่ในพระเจ้า พี่น้องที่รักยิ่ง คนที่ตายแล้วเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาได้ ใช่ไหมครับ ในทางการแพทย์ถ้าปั๊มหัวใจเกินครึ่งชั่วโมงแล้วหัวใจไม่เต้นต่อให้เลิกปั๊ม เพราะอะไรครับเพราะว่านั่นคือตายแล้วปั๊มยังไงก็ไม่ขึ้น แต่พระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์สามวันแต่วันอาทิตย์พระองค์ทรงเป็นขึ้นมานี่คือชัยชนะเหนือความบาปเหนือศัตรูตัวสุดท้ายคือความตายเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีหวังในพระองค์ผู้ทรงฟื้นขึ้นมาเราจึงสามารถหวังได้ในทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสและสัญญากับเราไว้ พี่น้องครับเราไม่อาจจะหวังสิ่งใดในโลกหรือหวังกับบางคนในโลกได้เพราะบางครั้งเรายังหวังตัวเองไม่ได้เลยแต่เราหวังในพระเจ้าได้ทุกสิ่งความหวังของท่านอยู่ที่ใด ถ้าท่านหวังกับใครบางคนหวังกับอะไรบางอย่างหวังกับสถานการณ์หวังกับเงื่อนไขบางอย่างในโลกนี้ท่านอาจจะผิดหวังได้แต่ถ้าท่านหวังใจในพระเจ้าท่านจะไม่ผิดหวังเลยเอเมนไหมครับเพราะนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าเราจึงหวังใจในพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าในยอห์นบทที่ห้าข้อหกได้กล่าวว่าเมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นคนนั้นนอนอยู่ ทรงทราบว่าเขาป่วยอย่างนั้นนานแล้ว พระองค์จึงทรงตรัสว่าท่านอยากจะหายเป็นปกติหรือไม่ พระองค์รู้ว่าชายคนนั้นอยากหายโรค บางครั้งเราก็ป่วยบางทีเราป่วยกายบางทีเราป่วยใจไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้นานแล้วก่อนที่จะทำการอัศจรรย์ พระองค์จึงทรงประสงค์ที่จะฟื้นความหวังอันริบหรี่ของเขาด้วยคำถามนำแบบนี้ว่า ท่านอยากจะหายหรือไม่ พระเยซูถามเราทุกคนในที่นี้ว่าท่านอยากจะรับสิ่งดีจากพระองค์หรือไม่ พี่น้องครับพระองค์ขออย่างเดียวคืออะไรครับ คือหัวใจของท่าน ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ ในยอห์นบทที่ห้าข้อแปดพระองค์จึงทรงกล่าวต่อว่าพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า จงลุกขึ้นเถิด จงยกแคร่ของท่านเดินไป แล้วเขาได้ลุกขึ้นไหมครับ กำลังนั้นก็อยู่ที่ขาของเขาและเข่าของเขาเขาก็ลุกขึ้นและแบกแคร่ของตัวเองเดินไปได้ ผมเองเป็นหมอแต่ผมเองรู้ว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าการแพทย์ในโลกนี้ มีนายแพทย์ท่านหนึ่งก็เป็นคนที่เขียนพระคัมภีร์ด้วยเช่นกันคือนายแพทย์ลูกาที่เขียนพระคัมภีร์ลูกาก็เป็นหมอรักษาโรคแต่ลูกานั้นรู้ว่า พระเจ้าทำได้ทุกสิ่งมากกว่าเทคโนโลยีมากกว่ายาใดๆในโลกนี้ที่จะเยียวยาได้เพราะว่าพระเจ้าฟื้นขึ้นมาแล้วความหวังของเราจึงมีเอเมนไหมครับพี่น้อง บางครั้งเนี่ยนะเราก็เป็นเหมือนคนยกแคร่คนนี้ พี่น้องที่รักยิ่ง เคยเห็นคนพิการไหมครับ ที่อยู่ตาม ไฟแดง หรือว่าเที่ยวขอเศษเงินต่างๆนานาบางครั้งเขาไม่ได้อยากจะหายเพราะเขากลัวว่าเขาจะขาดแคลนการที่คนจะมาบริจาค คำถามคือท่านอยากหายหรือไม่ถ้าท่านอยากหายท่านจงยึดกำลังไว้เมื่อพระเจ้าได้อวยพรท่านกำลังอยู่ที่ขาอยู่ที่เข่าของท่านบางครั้งการลุกขึ้นอาจจะยากในช่วงแรกแต่เมื่อท่านลุกด้วยความเชื่อกำลังนั้นจะเสริมท่านไว้ เพราะพระเจ้านั้นจะเสริมท่านด้วยกำลังอันยิ่งใหญ่ของพระองค์บางครั้ง เรานั้นก็เป็นเหมือนคนเจ็บป่วยคนนั้นพี่น้องครับวันนี้ให้เราตัดสินใจที่จะลุกขึ้นด้วยความเชื่อในพระองค์เราจะมีความหวังที่แท้จริงเราก็ต้องเริ่มต้นที่จะเชื่อและวางใจในพระองค์เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระองค์เราก็ต้องเชื่อในพระราชกิจที่พระองค์ได้ทรงกระทำเชื่อในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสในพระคริสตธรรมคัมภีร์ เพราะว่าผมเชื่อในพระเจ้า และผมเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัสบอกเมื่อพระเจ้าสั่งผมจึงไม่หันเหและบอก yes พระเจ้าถามผมว่ายินดีที่จะลุกขึ้นรับใช้พระองค์ไหม ยินดีที่จะลุกขึ้นและรับใช้เราไหม แม้จะต้องเหน็ดเหนื่อย แม้จะต้องเสียหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ผมได้มากกว่าเมื่อผมได้รับใช้พระเจ้าผมได้ชีวิตของลูกชายกลับคืนมาผมได้ครอบครัวที่ดีกลับคืนมาไหนมีคนบอกว่ารับใช้พระเจ้าแล้วจะสูญเสียครอบครัวผมไม่เห็นว่าจะเป็นอย่างนั้นในครอบครัวของผมเมื่อผมรับใช้พระเจ้าผมเห็นการอวยพรเมื่อผมรับใช้พระเจ้าผมเห็นการอวยพรเมื่อผมรับใช้พระเจ้าผมเห็นแต่การอวยพร เมื่อท่านมีความหวังในพระเจ้าท่านจะลุกขึ้นและท่านจะรับใช้พระเจ้าและท่านจะเห็นการอวยพรและท่านจะเห็นการอวยพรและวันพรุ่งนี้ท่านก็จะเห็นการอวยพร ใครเชื่อตรงนั้นบอกอาเมน สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับผมอาจจะเสียหลายสิ่งหลายอย่างแต่สิ่งที่ผมได้คืนมานั้นมากยิ่งกว่า เพราะความหวังของผมอยู่ในพระเจ้า ชีวิตของผมและเส้นทางผมมอบให้กับพระองค์ของท่านก็เช่นเดียวกันเอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ชายคนหนึ่งชื่อว่าชูหยวน ชูหยวน มีชีวิตอยู่ราวๆ สองพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว ฟังชื่อไม่บอกก็รู้ว่าเป็นขุนนางจีน <laughs> ที่ฉลาดและรักชาติมากในช่วงเวลานั้นเนี่ย ชาติบ้านเมืองของแผ่นดินจีนนั้นเต็มไปด้วยการคิดคดทรยศการฉ้อฉลเขาพยายามเตือนพระราชาหลายครั้งถึงภัยที่จะเข้ามาทำลายประเทศแต่พระราชาไม่ฟังคำแนะนำในที่สุดเขาถูกเนรเทศเมื่อรู้ว่า ประเทศที่เขารักนั้นต้องย่อยยับอย่างที่เขาเคยเตือนสุดท้ายเขาก็เลือกจบชีวิตของตนเอง ช่างน่าเศร้าเสียนี่กระไรชีวิตของชูหยวนนั้นช่างคล้ายคลึงกับ บางส่วนของผู้เผยพระวจนะเยเรมี เยเรมีก็เช่นเดียวกันท่านรับใช้พระราชาแห่งยูดาห์ที่ปฏิเสธคำเตือนของท่าน และประเทศชาติของท่านก็ถูกทำลาย แต่สิ่งที่ตรงข้ามกับชูหยวนนั้นคือเยเรมีนั้นไม่ได้พ่ายแพ้ต่อความสิ้นหวังแต่เยเรมีกลับพบความหวังแท้ในพระเจ้า ในเยเรมีบทที่สามสิบเอ็ดข้อสิบเจ็ดได้กล่าวว่าพระเจ้าตรัสว่าเรื่องอนาคตของเจ้ายังมีหวังฮาเลลูยา และพวกลูกของเจ้าจะกลับมายังประเทศของเขาเอง พี่น้องที่รักยิ่งคำถามที่ผมจะถามในวันนี้คือ ท่านจะมีความหวังใจกับบางสิ่งบางอย่างและหวังใจอย่างมากจนกระทั่งยอมตายเพื่อเรื่องนั้น แม้จะเป็นการฆ่าตัวตายเหมือนอย่างชูหยวนหรือท่านจะหวังใจในพระเจ้าเหมือนอย่างเยเรมี ผู้ที่สถานการณ์ตรงหน้านั้นไม่ได้มีเหตุที่จะทำให้หวังใจใดๆได้แต่เมื่อพระเจ้าพูดเยเรมีได้สารภาพความหวังกับพระเจ้าในบทเพลงคร่ำครวญบทที่สามที่เราได้เรียนรู้กันไปในช่วงเทศนาวาเลนไทน์ว่าเพราะความรักมั่นคงของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงยังมีความหวังอยู่ ให้เราเลือกตัดสินใจในวันนี้ว่าท่านจะเป็นอย่างชูหยวนหรือเป็นอย่างเยเรมีหวังว่าเราจะเป็นเหมือนอย่างเยเรมีผู้รับใช้พระเจ้าเอเมนไหมครับสรรเสริญพระเจ้าเมื่อพระเยซูฟื้นพระชนสิ่งที่เราจะได้รับประการที่สองคือเราจะได้รับมรดกฮาเลลูยา แบบนี้เลย แต่ท่านเชื่อไหมท่านจะได้มากยิ่งกว่านี้อีก เพราะข้างในนี้เป็นขนมช็อกโกแลตห่อกระดาษฟอยล์ไม่ใช่นะครับ <laughs> ท่านจะได้มากกว่านี้อีกเอเมนในข้อที่สี่ของพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งได้กล่าวว่าและเข้าในมรดกซึ่งไม่เสื่อมสลายและไร้มลทินและไม่ร่วงโรยซึ่งได้เก็บรักษาไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่าน พี่น้องดูตอนท้ายให้ดีครับ เมื่อท่านเชื่อในพระเจ้านะ เมื่อท่านหวังใจในพระเจ้านะท่านจะได้รับสิ่งนี้ สิ่งนี้ซึ่งเก็บรักษาไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อใครครับ เพื่อพวกท่านทุกคน ที่ได้เชื่อในพระองค์ เพราะฉะนั้นแม้แต่วันนี้หลายท่านมาโบสถ์ใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมีโอกาสได้อธิษฐานเพื่อที่ท่านจะรับสิ่งดีด้วยแล้วท่านก็จะได้รับสิ่งนี้ด้วยเหมือนที่พระเจ้าได้ตรัสกับเราว่า สิ่งเหล่านี้มรดกที่ไม่เน่าเปื่อยสูญสลายพระองค์ทรงเก็บรักษาไว้แล้วเพื่อท่านทุกคน เอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับเอาอะไรมาแลกยอมไหมครับ มีเพลงเพลงหนึ่งสมัยโอ้โบราณเนาะตั้งแต่คุณบิลลี่โอแกนเป็นหนุ่มน้อยบอกเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม <laughs> ใช่ไหมครับเอาอะไรมาแลกอย่ายอม มารซาตานเนี่ยนะเจ้าพ่อแห่งการล่อลวงเนี่ยเอาสิ่งนี้ในโลกมาล่อลวงโอ้ยเนี่ยนะอร่อย อร่อยมากเลยนะแต่ต้องขาดโบสถ์วันอาทิตย์ โอ้ยงานดีมากเงินเดือนเยอะแยะ ไม่นับคนที่อยู่เวรโดยจำเป็นนะฮะ แต่ว่าต้องขาดหลายสิ่งหลายอย่างโอ้ไม่ได้มาโบสถ์ไม่ได้มีเวลารับใช้พระเจ้าหรอกมามาเร็วมาเร็วมาทำธุรกิจด้วยกัน แล้วจะรวยจะมีเงินมากมายจะนอนบนกองเงินกองทอง พี่น้องยอมไหมครับ หลายท่านเริ่มลังเล นุ่นเริ่มลังเลหรือเปล่า ไม่ลังเลใช่ไหมครับเพราะนี้ มีของดีมากมายมูลค่าหลายพันหลายหมื่นล้านเก็บไว้บนสวรรค์แล้วเพื่อเราทุกคนเอเมนไหมครับ บางคนบอกโอ้ยรอบนสวรรค์ต้องท้าให้ตายก่อนบอกถึงได้พี่น้องครับแต่ในพระธรรมมาระคีบทที่สามข้อสิบหกบอกว่าเมื่อเราให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะทรงเปิดบัญชรแห่งฟ้าสวรรค์และเทพระพรมาเพื่อเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านี่ ทองคำนี่ราคาสูงบนโลกนี้ตอนนี้บาทเท่าไหร่ครับสามหมื่นแล้วหรือยัง อยู่บนถนนเอออยู่บนสวรรค์เนี่ยมันกลายเป็นที่ปูถนน <laughs> รู้ไหมครับเราคิดดูว่าสิ่งที่สูงค่าบนสวรรค์เนี่ยจะยิ่งกว่าทองคำบนโลกนี้สักเท่าใดพี่น้องที่รักยิ่งในฮีบรูบทที่เก้าข้อสิบห้าได้กล่าวว่าพระองค์จึงเป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่เพื่อให้คนทั้งหลายที่ทรงเรียกมานั้นได้รับมรดกนิรันดร์ตามพระสัญญาฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่งเมื่อเราเชื่อเมื่อเราวางใจเมื่อเราเปิดใจรับพระองค์ท่านจะได้รับมรดกที่ไม่มีเน่าเปื่อยและสูญสลาย แน่นอนเอเมนนะครับขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาประการที่สามสุดท้ายสิ่งที่เราจะได้รับเมื่อพระเยซูฟื้นพระชนและเราเชื่อในการฟื้นพระชนของพระองค์นั้นจะทำให้เราได้รับการคุ้มครอง พี่น้องดูภาพประกอบนี้ครับ เราอยากเป็นทารกน้อยๆในอ้อมกอดของพระสวงพระเยซูแบบนี้ไหมครับ ท่านอยากเห็นบรรยากาศของโลกนี้ที่สวยงามมีน้ำที่สะอาดและรุ้งกินน้ำอากาศไม่ร้อนแบบในภาพนี้ไหมครับ ท่านต้องอดทนและผ่านยุคสมัยแห่งความยากลำบากนี้ไปได้และในยุคแห่งการปกครองของพระเมสสิยาเราจะได้รับสิ่งนี้ร่วมกันเอเมนไหมครับพี่น้องในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อห้าได้กล่าวว่าผู้ได้รับการคุ้มครองโดยฤทธิเดชของพระเจ้าทางความเชื่อให้เข้าในความรอด ซึ่งพร้อมจะปรากฏในวาระสุดท้ายฮาเลลูยา คำว่าคุ้มครองนั้นหมายถึงรักษาไว้อย่างปลอดภัย หมายถึงเฝ้าดูด้วยความระมัดระวังซึ่งมักจะใช้บ่อยในบริบททางการทหาร อย่างเช่นว่าตอนที่ผู้ว่าราชการเมืองดามัสกัสให้คนมาเฝ้าระวังมาจับตาดูเพื่อเตรียมตัวที่จะ จับเปาโลในช่วงเวลานั้น คำว่าผู้ได้รับการคุ้มครองโดยฤทธิเดชของพระเจ้าทางความเชื่อนั้นหมายถึง โดยความเชื่อคริสเตียนที่มีในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าจึงทรงปกป้องรักษาเขาไว้จนกระทั่งถึงอะไรครับ ถึงชีวิตนิรันดร์ ฮาเลลูยา เพราะฉะนั้น ในเวลานั้นเนี่ย ในยุคสมัยที่เปาเอ่อขออภัยครับเปโตรได้เขียนจดหมายฉบับนี้ผู้เชื่อได้ถูกข่มเหงอย่างหนักโดยเนโรจักรพรรดิของโรมในเวลานั้นแต่ด้วยความเชื่อพระเจ้าได้ทรงปกป้องพวกเขาไว้ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ พี่น้องครับเราเห็นภาพประกอบนี้ เราได้เรียนรู้มาในประวัติศาสตร์ว่าคริสเตียนนั้นถูกฆ่าตายมากมายในสมัยของเนโรบ้างก็อ่านข้อความเหล่านั้นบ้างก็อ่านในพระคัมภีร์อ่านในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องแล้วหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าทำไมหนอทำไมพระเจ้าถึงไม่ช่วยเขา จากปากเหยี่ยวปากกาจากปากของสิงโตร้ายแต่พี่น้องที่รักยิ่งผมอยากจะบอกว่ามันมีพระคำเขียนไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสามว่าไม่มีการทดลองใดเกิดขึ้นเกินกว่าที่ท่านจะมีกำลังทนได้ เอเมนไหมครับพี่น้องจำเหตุการณ์นั้นได้ไหมเหตุการณ์ที่สเตเฟนนั้นโดนหินขว้างตายสเตเฟนไม่ได้กล่าวออกมาเลยว่าโอ้ยเจ็บจังเลย หัวบุบแล้วโดนหินขนาดใหญ่ขว้าง แต่สเตเฟนเห็นอะไรครับ เห็นพระเจ้า เห็นพระสิริของพระเจ้าในช่วงเวลาที่จะโดนหินขว้างตายนั้นสเตเฟนไม่ได้เห็นหาหินที่ลงมาที่ตัวเขาแต่สเตเฟนมองทะลุไปที่พระสิริและพระคุณของพระเจ้า และเวลานี้สเตเฟนก็ได้เป็นรุ่นพี่ของเราทุกคนเมื่อท่านไปสวรรค์อย่าลืมฝากทักทายสเตเฟนด้วย ว่าโอ้ขอ shake hand หน่อยผ่านพายุหินได้ยังไงทำไมถึงไม่เจ็บไม่ปวดเพราะอะไรครับเพราะสเตเฟนไม่ได้มองที่อุปสรรคตรงนั้นแต่มองไปที่พระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังเอเมน เพราะฉะนั้นแทนที่จะสงสารบรรดาคริสเตียนเหล่านี้ที่โดนสิงโตขย้ำจนตายพี่น้องครับท่านจงสงสารตัวเองเถิดว่าท่านจะผ่านช่วงเวลากรียุคจากวันนี้ได้ไหม ถ้าท่านรักตัวกลัวตายถ้าท่านกลัวความเจ็บปวดอาจจะเป็นเหตุผลให้ท่านต้องรับเครื่องหมายของมารร้ายและส่วนมีส่วนผูกพันกับระบบของโลกนี้แต่ท่านก็จะขาดจากพระเจ้านิรันดร เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่งวันนี้ให้เรามองไปที่ความรอดนิรันดร์ของพระเจ้าเอเมนไหมครับพระคุณของพระเจ้ามีมากเพียงพอที่เราจะชนะได้ทุกความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิตใครเชื่อฉะนั้นบอกเอเมน สรรเสริญพระเจ้าจงรู้เถิดว่าพระเจ้าจะปกป้องท่านไว้พระเจ้าจะให้ท่านมีกำลังและทุกอย่างที่ท่านเผชิญนั้นจะไม่เกินที่ท่านจะทนได้ เอเมนไหมครับพี่น้อง สรรเสริญพระเจ้าหันบอกคนข้างๆไม่เกินท่านทนได้ ทุบมาที่หน้าอกของเราเองไม่เกินที่ข้าพเจ้าทนได้ สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา นี่คือสิ่งที่เราจะได้รับ ในสองทิโมธีบทที่สี่ข้อสิบแปดได้กล่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการร้ายทุกอย่าง และจะทรงโปรดให้ข้าพเจ้ารอดสู่อาณาจักรสวรรค์ของพระองค์ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าและอีกตอนหนึ่งในเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วโดยพระคุณทางความเชื่อ เอเมน พี่น้องที่รักยิ่ง ในโลกนี้ เราอาจจะยังต้องเจอหลายสิ่งหลายอย่าง กว่าจะถึงวันที่ลมหายใจของเราสุดท้ายมาถึงวันที่เราจะจากโลกนี้ไปและอยู่กับพระเจ้านิรันดรแต่พระเจ้าอยากสนุนใจท่าน ผ่านทางคำเทศนาในวันนี้ว่าพี่น้องครับ พระเยซูนั้นได้ทรงฟื้นพระชนม์แล้วพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือศัตรูตัวสุดท้ายแล้วคือความตายเพราะฉะนั้นนี่คือความหวังนิรันดร์ในชีวิตของเรานี่คือมรดกในชีวิตของเราและนี่คือการปกป้องคุ้มครองที่จะมีไปถึงนิรันดรในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันผมฝากข้อคัมภีร์สุดท้ายในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อหกที่ได้กล่าวว่าในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานา ชั่วระยะหนึ่ง พี่น้องที่รักยิ่งเน้นคำสุดท้าย ชั่วขณะหนึ่ง เดี๋ยวเดียวเท่านั้นกับสิ่งที่เราต้องเจอในวันนี้เมื่อเทียบกับความสุขนิรันดรที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้ท่านมากมายบนนั้นเอเมนนะครับพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามสิบเอ็ดได้กล่าวว่าแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนอย่างนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ยเขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อยขอกำลังเป็นของท่านทุกคนวันนี้พระเยซูฟื้นแล้วไม่ใช่เพื่อพระองค์เองเพราะอันที่จริงแล้วถ้าเพื่อพระองค์พระองค์ไม่จำเป็นต้องลงมาลำบากและตายเพื่อเราตั้งแต่แรกด้วยซ้ำแต่วันนี้พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อท่านทุกคนและพระองค์ทรงฟื้นมาก็เพื่อเราทุกคนเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับพี่น้อง เอเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ เรามีโอกาสได้ยืนขึ้นและอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในพระคุณความรักมั่นคงของพระเจ้า